สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พ่อสมชายคุณสีพามาดูแม่น้ำสงครามนะครับ แม่น้ำสงครามไม่มานานนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง สะพานมิตรภาพดงสีชมพูนะครับ โอ้ คนหาปลาครับ คนหาปลาครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ โอ้ มีขนปุ๋ยมาเลยครับพี่น้อง คนหาปลาแล้วครับพี่น้องเด้อ ดูแม่น้ำสงครามหน้าแล้งนะครับ ถ้าหน้าฝนน้ำจะเต็มตลิ่งนะครับ มีปลากระสะพร้อม ปลากระสะ เออ พี่น้อง ดูที่หาปลาตามชนบทนะครับ ใส่ด่าง ใส่ด่าง กั้นเขตระหว่างสกลนครกับบึงกาฬนะครับ อำเภอบ้านม่วงกับอำเภอพรเจริญนะครับ เดี๋ยวมานานนะครับ แม่น้ำสงคราม ปลากระสะครับ ปลาไพชนิดหนึ่งครับ ปลาไพชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง บางคนหาปลาครับ ว่าพี่น้องคนหาปลาครับ เบิ่งคนหาปลาพี่น้อง แม่น้ำสงครามนะครับ อ้าวมีคนมาชมแม่น้ำสงครามด้วยนะครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับมาดูแม่น้ำสงครามนะครับพี่น้อง คนหาปลาครับคนหาปลา อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพ่อสมชายด้วยนะครับ ที่ชีวิตคนการหาปลาในลุ่มน้ำสงครามนะครับหว่านแหครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามกดไลค์กด Subscribe แจ้งเพื่อเป็นกำลังใจพ่อสมชายคุณสีด้วยนะครับคนชนไทยอยู่ตัวอยู่ที่มีสุขนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ